สว.สีน้ำเงิน รอซอยรางน้ำส่งสัญญาณ ยืนซด DSI ตาต่อตาฟันต่อฟัน หลังผ่านพ้นวันหยุดยาวราชการ 4 วันติดต่อกัน 9-12 พฤษภาคม คาดว่าเมื่อเข้าสู่โหมดปกติในสัปดาห์นี้ คงได้เห็นแอคชั่นมันๆของสว.สีน้ำเงิน ที่คือกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ที่อยู่ใน 55 รายชื่อสว.ที่ถูกทางคณะอนุกรรมการไต่สวนของกกต.และ DSI ออกหมายเรียกให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในสัปดาห์หน้าช่วงระหว่างวันที่ 19-21 พฤษภาคม ที่สำนักงานกกต.กรณีที่อนุไต่สวนกกต.และ DSI เห็นว่าสว.ทั้ง 55 คนมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2561 มีรายงานว่าช่วงหยุดยาว 3 วันที่ผ่านมา 9-11 พฤษภาคม สว.ในกลุ่ม 55 รายชื่อมีการโทรศัพท์พูดคุยและคุยกันทางไลน์ส่วนตัวกันตลอดทั้ง 3 วัน เพื่อหารือกันเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าชี้แจงกับอนุกรรมการไต่สวนของกกต.ในสัปดาห์หน้า ข่าวจากสว.สีน้ำเงินบางส่วนให้ข้อมูลว่ามีการหารือกันว่าเนื่องจากประเด็นข้อกล่าวหาที่ทั้ง 55 คนถูกกกต.และ DSI เรียกไปพบนั้นพบว่าในหนังสือเรียกมีเนื้อหาเหมือนกันหมดเท่ากับว่าโดนเรื่องเดียวกันดังนั้นจึงมีการพูดคุยกันว่าจะนัดประชุมแบบไม่เป็นทางการในสัปดาห์นี้เพื่อเตรียมความพร้อมในประเด็นที่จะไปชี้แจงกับอนุกกต.รวมถึงจะหารือเรื่องสมควรต้องมีมาตรการตอบโต้ทางอนุกรรมการกกต.และ DSI หรือไม่เช่นยื่นร้องเรียนเอาผิดกกต.ต่อปปช.ว่าส่งหนังสือดังกล่าวข้ามขั้นตอนปกติข่าวสว.สีน้ำเงินให้ข้อมูลเบื้องต้นว่ามีการคุยกันว่าเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนจะขอนัดหารือในวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ดีหรือไม่โดยนัดเจอกันที่รัฐสภาแม้เป็นวันหยุดราชการแต่ก็จะเปิดห้องทำงานเพื่อพูดคุยแต่สวบางส่วนทักท้วงว่าเป็นการนัดหมายเร่งด่วนคงไปไม่ทันเพราะติดไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลในพื้นที่ต่างจังหวัดในวันที่ 11 พฤษภาคมหากจะนัดประชุมวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคมคงขอเป็นช่วงเย็นและเสนอว่าควรไปประชุมที่อื่นที่ไม่ใช่รัฐสภาอย่างไรก็ตามก็มีข้อเสนอแนะว่าควรนัดคุยกันวันอังคารที่ 13 พฤษภาคมที่ตึกวุฒิสภาที่เป็นวันทำการปกติจะเหมาะสมกว่าเป็นต้น กระนั้นก็มีกระแสข่าวอ้างว่าแต่ระดับสำหรับคีย์แมนของสวสีน้ำเงินระดับคิมมีการพูดคุยกันแบบไม่เป็นทางการว่าคงจะมีการนัดคุยกับนักการเมืองคนดังซึ่งคนรู้กันดีว่าเป็นผู้มากบารมีของสวสีน้ำเงินในเร็ววันนี้ที่เซฟเฮาส์ย่านซอยรางน้ำที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นศูนย์บัญชาการทางการเมืองของสวสีน้ำเงินตั้งแต่หลังการเลือกสวเสร็จสิ้นลงเมื่อปี 2567 ซึ่งเหตุที่สวสีน้ำเงินร้อนรุ่มยิ่งนักกับการถูกอนุกรรมการไต่สวนของกกต.และ DSI เรียกไปครั้งนี้เพราะจะพบว่า DSI และอนุกรรมการกกต.เล่นแรงถึงขั้นชนกับระดับแกนนำสวสีน้ำเงินบิ๊กสภาสูงเพราะสวที่ถูกเรียกไปล้วนเป็นระดับคีย์แมนวุฒิสภาและหัวแถวของสวสีน้ำเงินทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นระดับบิ๊กสูงสุดคือประธานวุฒิสภา มงคลสุรสัจจะได้เรียงลงมาถึงบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่1รวมถึงประธานคณะกรรมาธิการสามัญวุฒิสภาหลายคนก็โดนด้วยอาทิ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรประธานกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งเป็นที่รู้กันว่ามีบทบาทสูงในสวชุดปัจจุบัน โดยเฉพาะการเป็นมือกฎหมายให้กับกลุ่มสวสีน้ำเงินในการยืนซดแลกหมัดกับ DSI และภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานบอร์ดคณะกรรมการคดีพิเศษ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี DSI เห็นได้จากบทบาทในการเป็นหัวหอกในการล่าชื่อสวไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปวช ให้เอาผิดอธิบดี DSI และภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีและแค่นั้นไม่พออย่างล่าชื่อสวส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอาผิดภูมิธรรมพันตำรวจเอกทวีข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมกรณีใช้อำนาจแทรกแซงบอร์ดคณะกรรมการคดีพิเศษให้เข้ามาสอบสวนการเลือกสวซึ่งตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัย นอกจากนี้ยังมีแกนนำสวสีน้ำเงินที่เป็นประธานกรรมาธิการสามัญอีกหลายคนที่อยู่ในโผโดยอนุกรรมการกกต.เรียกเข้าห้องเย็น 19-21 พฤษภาคม ไม่ว่าจะเป็นอลงกตวรกีประธานกรรมาธิการติดตามบริหารงบประมาณชีวภาพชีวธรรมประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประพลตั้งศรีเกียรติคุณประธานกรรมาธิการสาธารณสุขสายตรงเนวินชิดชอบพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์สายตรงเนวินชิดชอบประธานกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิชาติกัลยาณมิตรประธานกรรมาธิการคมนาคมและเลขานุการวิปวุฒิสภาสายตรงเนวินและศักดิ์สยามชิดชอบวิรัต ลักขพันธ์ประธานกรรมาธิการแรงงานพิสูจน์รัตนวงศ์ประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐเป็นต้น จะเห็นได้ว่ารายชื่อข้างต้นล้วนเป็นระดับบิ๊กสวแต่ DSI ก็ไม่ไว้หน้าส่งหมายเรียกและให้เจ้าหน้าที่เอาหนังสือไปติดหน้าบ้านให้อับอายไปตามๆกันจนหลายคนออกมาวิจารณ์ DSI เล่นใหญ่เกินเบอร์ ปฏิบัติการรุกไล่คดีฮั้วสวจะพบว่าบทบาทหลักไปอยู่ที่ DSI ทั้งในชั้นการทำงานร่วมกับอนุกรรมการไต่สวนของกกต.และการสอบสวนของ DSI เองที่สอบเอาผิดเรื่องการฟอกเงินและอ้างยี่ที่ DSI บอกว่ามีความคืบหน้าเป็นระยะใกล้ปิดสำนวนในอนาคตอันใกล้ทำให้ถึงตอนนี้การสอบสวนคดีฮั้วการเลือกสวพบว่าใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์เข้าไปทุกทีแม้กระบวนการพิจารณาในชั้นกกต.ยังเหลือเวลาอีกพอสมควรกว่าจะส่งเรื่องให้กกต.กลางเพื่อลงมติว่าจะส่งคำร้องถึงศาลฎีกาเพื่อศาลฎีกาตัดสินให้พ้นจากการเป็นสวอย่างไรก็ตามหากกกต.เร่งพิจารณาคำร้องเรื่องนี้ก็อาจทำให้คดีฮั้วเลือกสวปิดเกมเร็วซึ่งหากกกต.ส่งเรื่องไปศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งทางศาลฎีกายังไงก็รับคำร้องไว้พิจารณาแน่นอนและคงสั่งให้สวทั้งหมดหยุดปฏิบัติหน้าที่